สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาเป่ายิงฉุบนะครับผม กระดาษนะครับ ถ้าเราเป่ายิงฉุบชนะเนี่ย เราจะได้ 1,000 เพชรครับ ถ้าเสมอเราจะได้ 30 เพชร ส่วนแพ้เนี่ยเราจะได้แค่ 10 เพชรนะ ผมแนะนำนะครับให้เป่ายิงฉุบแค่กระดาษพอ ส่วนที่เหลือเก็บไว้นะครับ เผื่อครั้งหน้านะครับ มันอาจจะมาในกรรไกรหรือ ค้อนก็ได้นะครับ ผมมีกระดาษนะครับ เดี๋ยวขอนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 แล้ว 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 12 นะครับ 13 14 15 16 17 18 19 20 นะครับ มีกระดาษอยู่ 20 ใบนะครับ ดูซิว่าแจ็คพอต 1,000 เพชรเนี่ย มันจะแตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจบ ID เนี้ยนะครับ จบ ID รองผมเนี่ย ก็จะไปต่อ ID หลักนะ รวมๆแล้วก็จะมีกระดาษนะครับ ทั้งหมดประมาณ 30 กว่าใบนะครับไปะเราเริ่มกันเลยดีกว่า ดูซิว่า แจ็คพอต 1,000 เพชรจะแตกหรือเปล่านะครับ ไปเลย ใบแรกนะครับ ใบแรก ปักเข้าไปแพ้นะครับ แพ้ก็จะได้ 10 เพชรเนาะ ใบที่2นะครับ ชนะไหมเนี่ย โอ้แพ้อีกแล้วนะครับ ใบที่3นะครับ ใบที่3แพ้อีกแล้วเอ้ย ใบที่4นะครับ ชนะไหมเนี่ย เอ้ยแพ้อีกแล้วนะครับ ใบที่5นะครับ ใบที่5ปึ๊กเข้าไปโอ้แพ้อีกแล้วนะครับ ใบที่6นะครับ ใบที่6ชนะไหมเนี่ย ใบที่6เนี่ย แพ้อีกแล้ว โอ้โห กรรไกรมารัวๆเลย เฮ้ย ขอนมามันก็ได้แหม ใบที่อะไรเนี่ย ใบที่7นะครับ ใบที่7มาไหมเนี่ย ค้อน ใบที่8นะครับ ภาวนานะครับ ภาวนาให้เป็นค้อนครับ ให้เป็นค้อน ค้อนนะลูก โอ้ กรรไกรมารัวๆเลย8แล้วนะ9นะครับ คู่ที่9แล้ว เอ้ย กรรไกรอีกแล้ว ใบที่10นะครับ ใบที่10กรรไกรอีกแล้ว ใบที่11นะครับ กรรไกรอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ขอนมันก็ได้มั้ง มีโอกาสชนะกี่เปอร์วะเนี่ย โอ้โห กรรไกรอีกแล้ว ใบที่12นะครับ เอ้ย กรรไกรอีกแล้ว ใบที่13นะ เอ้ยเสมอเว้ยโอ้โหดีสุดแค่เสมอหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยใบที่เท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันเหลือ6ผ่านไป14ใบแล้วเหรอน่าจะ14ใบแล้วนะ กรรไกรอีกแล้วโอ้โหขอหน่อยลูกขอหน่อย ขอหน่อย ขอลูก ขอดิโอ้โหกรรไกรอีกแล้วนะครับกรรไกรอีกแล้ว ใบที่อะไรวะ ใบที่15มั้ง15หรือ16นี่แหละนะ เอ้ยกรรไกรนะครับน่าจะ16นะครับน่าจะ16 17นะครับ ถ้าผมนับ <laughs> ไม่ผิดนะ เอ้ยกรรไกรอีกแล้วนะครับกรรไกรโอ้ค้อนไม่ออกเลยวะ ค้อนมาลูก ค้อนกรรไกรอีกแล้ว ใบสุดท้ายนะครับของ ID นี้นะ น่าจะใบที่20นะครับ เอ้ย แพ้ กรรไกรมารัวๆเลยนะ เดี๋ยวไปรับเพชรนะครับเดี๋ยวไปรับเพชรนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 7 8 19 20ครับ20ใบ ได้มา200เพชรนะครับ กับมีตาหนึ่งอ่ะที่ได้30เพชรก็เท่ากับ220นะครับโอ้โห20ใบได้มา220เพชรนะ มาที่ ID หลักของผมนะครับ ID หลักของผมนี่มีกระดาษนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12ละ13 14 15 16นะครับมี16ใบนะครับส่วน ID รองมี20ใบเนาะก็รวมกันแล้วก็เป็น36ใบนะครับ ID รองของผมเนี่ย20ใบนะครับไม่ได้อะไรเลยนะดีสุดเสมอ1ตานะครับไป ดูที่ว่า ID หลักผมเนี่ยแจ็คพอตจะแตกไหม ปึ๊กเข้าไปโอ้ยกรรไกรมาอีกแล้ว เดี๋ยวกลับไปเริ่มเอ้ามือลั่นครับไม่เป็นไร กรรไกรอีกแล้ว ดูดิว่ามันจะแตกไหม 1,000 โอ้ยกรรไกรนะครับ เหมือนมันล็อกไว้อ่ะ โอ้ตั้ง <laughs> เยอะนะเว้ย ยังไม่แตกเลยเนี่ย 1,000 เพชรไม่ออกนะครับ 1,000 เพชรไม่ออก เอ้ยกรรไกรอีกแล้ว มาเถอะลูก 1,000 เพชรนะ 1,000 เพชร ค้อนดิโอ้ไม่ค้อนครับไม่ค้อน ขอนมาหน่อยลูกขอนมาหน่อย มักเข้าให้โอ้โหกันไกลมารัวๆเลย มา กันไกลอีกแล้วนะครับกันไกลอีกแล้ว ขอหน่อยลูกขอหน่อยขอหน่อยมับก็เอ้ยเสมอครับเสมอโอ้เสมอตาที่สองแล้วนะที่เสมอได้นะครับ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย กันไกลไปเลยจ้า ขอหน่อยไม่ขอนนะครับไม่ขอน ขอนเฮ้ยขอเถอะขอเถอะ 1,000 เพชรอะอยากได้กันไกลนะครับกันไกล ขอหน่อยลูกขอหน่อย กันไกลอีกแล้วโอ้โห ขอหน่อยกันไกลอีกแล้วนะครับกันไกลอีกแล้ว ขอหน่อยลูกโอ้กันไกลอีกแล้ว โอ้ยเหมือนมันล็อกไว้ครับมันโอ้มันยากมากนะครับที่จะให้เราชนะไอ้กระดาษเนี่ย ดูดิออกแต่กันไกลเลยนะครับ ตั้งเท่าไหร่นะ36ใบนะครับ36ใบ เสมอได้2ตาครับนอกนั้นแพ้ยับเลย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับจะโชคดีสำหรับอีเวนต์เป่ายิงฉุบนะเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย